สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กาลครั้งหนึ่ง by Nad สำหรับเนื้อหาในวันนี้จะเป็นเนื้อหาใน playlist เรื่องเล่าพิศวง EP 1 เรื่องเล่าในวันนี้นะครับเกิดขึ้นย้อนหลังไป 21 ปีแล้ว เรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นกับน้องสะใภ้ผมแล้วก็เกิดขึ้นกับ แม่ยายของน้องชายผม ก็สนิทกันนะครับ ผมก็ได้รับรู้รับฟังจากทั้งสองท่านนี่แหละ แล้วก็ได้เอามาเล่าต่อให้เพื่อนๆที่ติดตามช่องนี้ได้รับฟังรับชมกันนะครับ เรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นกับน้องสะใภ้ผมในช่วงที่น้องสะใภ้เนี่ยตั้งครรภ์อยู่ แล้วก็จำเป็นจะต้องเดินทางไปทำธุระที่บ้านญาติที่จังหวัดบุรีรัมย์ น้องสะใภ้ผมเป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะ ก็เดินทางไปกับแม่ยายของน้องชายผมนี่แหละ ก็ไปทำธุระที่บ้านญาติที่นั่นที่จังหวัดบุรีรัมย์ปรากฏว่าไปเจอเรื่องนี้มา หลังจากกลับมาจากจังหวัดบุรีรัมย์กลับมาที่สุรินทร์แล้วเนี่ย น้องสะใภ้ก็มาเจอผมนะเรื่องราวที่น้องสะใภ้เล่าให้ฟังมีอยู่ว่านะครับ ช่วงที่ เข้าไปที่ซอยนั่นนะครับ ผมจะไม่ลงลึกในเรื่องของอำเภอว่าเป็นอำเภอไหนตำบลไหนหมู่บ้านไหนหรือซอยไหนนะครับ คือซอยเนี่ยผมเคยไปด้วย ซอยบ้านญาติของน้องสะใภ้เนี่ยผมเคยไปครั้งหนึ่ง ก็เรื่องราวก็คือหลังจากที่ไปถึงก็มีญาติญาติ แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนเนาะเห็นน้องสะใภ้ผมตั้งครรภ์อยู่ด้วย ก็แวะมาดูแวะมาเยี่ยมเยียนกันพูดคุยทักทายกันสักพักหนึ่งก็แยกย้ายกันไป ปรากฏว่าช่วงที่ญาติญาติแยกย้ายกันไปแล้วนะครับ ก็มี คุณยายท่านหนึ่ง นะครับคุณยายท่านหนึ่ง นั่งจ้องอยู่นานแล้วอยู่บ้านละแวกใกล้เคียงกันแถวนั้นแหละ พอคนเริ่มซาไป คุณยายท่านนี้ก็เดิน มาทักทายในฐานะเพื่อนบ้านนี่แหละคนรู้จักกันเห็นหน้ากันมานานแล้ว แต่มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่นะ ซึ่ง คนที่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังก็คือแม่ยายของ น้องชายผมนี่แหละ ซึ่งก็คือคุณแม่ของน้องสะใภ้ผม เขารู้เบื้องลึกเบื้องหลังของคุณยายท่านนี้ ว่ามีความเป็นมาอย่างไง ซึ่งคุณยายท่านนี้ก็เดินแวะเข้ามา มานั่งคุยกับน้องสะใภ้ผม นั่งคุยไปนั่งคุยมาก็ค่อยๆกระเถิบเข้ามาใกล้น้องสะใภ้ผมมาเรื่อยๆนะอันนี้ที่น้องสะใภ้เล่าให้ฟัง คุยก็ทักทายพูดนั่นพูดนี่ไปเหมือนชวนคุยอะนะครับ แต่ลักษณะเหมือนมือพยายามที่จะเอื้อมเข้ามาใกล้ใกล้หน้าท้องของน้องสะใภ้ผมเรื่อยๆนะครับ ครั้งแล้วครั้งเล่า ก็ จวนเจียนละจวนเจียนใกล้ที่มือจะมาถึงหน้าท้องของน้องสะใภ้ผมเนี่ย ก็พูดถึงเรื่องเนี่ยเด็กในท้องอะไรเนี่ยคุยกันไปทักทายกันไป ปรากฏว่าจังหวะนั้น แม่ยายของน้องชายผมอะ ถือใบหนาดมา ฟังให้ดีนะถือใบหนาดรู้จักใบหนาดไหมครับ ที่ว่าเขาใช้ไล่ผีกันอะ ถือใบหนาดมาเป็นกำเลยหลายใบเลยนะครับแล้วก็มาทำทีเป็น ปัดไล่แมลงวันปัด ไปปัดมาแถวแถวใกล้ๆสองคนที่นั่งคุยกันนั่นแหละ ปรากฏว่า คุณยายท่านนั้นอ่ะพอเห็น แม่ยายน้องชายผมถือใบหนาดมาสะบัดไปสะบัดมาใกล้ๆตัวก็ผงะถอยหลังเลย แล้วก็ลุกขึ้น มองหน้า แม่ยายของน้องชายผมอ่ะ มองแบบโกรธเลยนะโกรธเลย คือสถานการณ์เปลี่ยนโดยฉับพลันเลย แล้วหลังจากนั้นก็ หันหลังเดินกลับบ้านเลย เดินกลับบ้านไปเลยนะ ไม่พูดไม่คุยอะไรกันอีก แล้วก็แม่ยายของน้องสะใภ้ผมเนี่ย ท่านก็เอาเชือก มามัดรวบใบหนาดเนี่ย แขวนไว้ใต้ถุนบ้านใกล้ๆตรงที่น้องสะใภ้ผมนั่งเลย แล้วคุณยายท่านนั้นก็ไม่กลับมาอีกเลยนะ อันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่จังหวัดบุรีรัมย์ หลังจากวันนั้นนะครับ ไม่ใช่สิ หลังจากช่วงวันนั้นนะครับก็เดินทางกลับมาถึงจังหวัดสุรินทร์ ตอนพบค่ำแล้วนะครับ คือแม่ยายของน้องชายผมเนี่ยหรือน้องสะใภ้ผมเนี่ย เช่าบ้านอยู่ข้างๆตลาดจังหวัดสุรินทร์นะตลาดสดจังหวัดสุรินทร์ เพราะว่าแม่ยายของน้องชายผมมีอาชีพเป็นแม่ค้าขายผักที่ตลาดสด ก็ในบ้านที่เช่าอยู่ก็จะมีพืชผักหลายชนิดเลยนะครับ มี สายบัวมีผักนู่นนี่นั่นนะครับที่เตรียมไว้ขาย อยู่เต็มบ้านนั่นแหละ ทีนี้มันมีจังหวะหนึ่งช่วงค่ำนั่นแหละก็คือลูกหลานทุกคนเนี่ยออกไปซื้ออาจจะไปทำธุระอย่างอื่นหรือไปซื้อข้าวกินหรืออะไรเนี่ยนะครับ เหลือแม่ยายของน้องชายผมเนี่ยอยู่บ้านคนเดียว ทำนู่นทำนี่ไปเตรียมผักเตรียมอะไรไปนะครับปรากฏว่าเหมือนจะเห็นใครสักคนหนึ่งยืนอยู่หน้าประตูบ้าน พอมองดูดีๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเป็นคุณยายคนนั้นอะ ตามมาจากบุรีรัมย์ครับ ตามมาแบบ เห็นเห็นนี่แหละยืนอยู่หน้าประตู มองด้วยความโกรธเลยนะ คือ แม่ยายของน้องชายผมเล่าให้ฟังว่าเห็นเป็นคนนะเห็นเป็นตัวเป็นๆเนี่ยเป็นคนนี่แหละนะครับ พุ่งทะลุผ่านประตูเข้ามาเลย ตอนนั้นรู้แล้วว่าไม่ใช่คนละมั่นใจแล้วว่าไม่ใช่คนละ คือร่างกายเป็นคนมองกันเห็นๆแหละแต่สามารถทะลุประตูเข้ามาได้ทั้งที่ประตูล็อกอยู่ อันนี้คือไม่ใช่ละ รู้แล้วว่าไม่ใช่คนละ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะทะลุผ่านเข้ามาปุ๊บกระโจนเข้าใส่เลยครับ ตะลุมบอลกับแม่ยายของน้องชายผมเนี่ยแหละ กอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน จนสักพักหนึ่ง โดนบีบคอ คือคุณยายท่านเนี้ยที่มาจากบุรีรัมย์เนี่ย บีบจนแบบจนเจียนจะไม่ไหวแล้วสู้แรงไม่ไหว ก็ตะกายไปตะกายไปนะครับมือน่ะมือไม้ก็ตะกายไปไปคว้าได้ไพล ยัดใส่ปากตัวเองนี่แหละ แล้วก็เคี้ยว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  แล้วพ่นใส่หน้า ยายที่ตามมาจากบุรีรัมย์ พอพ่นใส่หน้าเท่านั้นแหละ ร่างของยายคนนั้นอ่ะกระเด็นไปติดฝาบ้านเลย แล้วสีหน้าแบบ ถอดสีเลยตกใจเลย หลังจากนั้นก็วิ่งทะลุประตูบ้านออกไปเลยครับ นี่คือ เหตุการณ์ที่แม่ยายของน้องชายผมเล่าให้ฟัง ก็เป็นอะไรที่แปลกๆดี ซึ่งบุคคลทั้งสองท่านก็คือน้องสะใภ้ผมกับ แม่ยายของน้องชายผมเนี่ย ผมค่อนข้างจะให้เครดิตอยู่นะ เพราะว่ารู้จักกันดี รู้จักนิสัยใจคอกันดี โดยเฉพาะตัวแม่ยายของน้องชายผมเนี่ยท่านเป็นคนไม่ค่อยพูดนะเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือแล้วก็เป็นคนพูดน้อย เป็นคนใจดีครับใจดีสุภาพ เป็นคนนิ่งๆค่อนข้างใจดีรักลูกรักหลานนะครับเป็นคนใหญ่ที่น่านับถือคนหนึ่งเลย แล้วท่านก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ผมก็แปลกดีเนาะ ตามมาจากจังหวัดบุรีรัมย์เลย พอช่วงหัวค่ำก็กระโจนเข้ามาทำร้าย มาบีบคอเลย นะครับในนี้คือ อันนี้คือเรื่องราวของ ผีที่ดุนะทีนี้ ภูมิหลัง ของยายที่ตามมาจากบุรีรัมย์เป็นยังไง อันนี้ แม่ยายของน้องชายผมเล่าให้ฟัง ทุกคนในซอยนั้นน่ะ โจทย์ขานกันมานานแล้วว่า ยายคนนี้เป็นปอบ เป็นผีปอบครับ เล่นของ มานานแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แต่ ลักษณะนิสัยของปอบเนี่ยก็คือ จะชอบ เด็กทารก คือ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ากินเด็กทารกนะ การที่แม่ยายเอาใบหนาดไปสะบัดกันท่าไว้ไม่ให้มายุ่งกับน้องสะใภ้ผมเนี่ยนะครับ เพื่อป้องกันหลานตัวเองนี่แหละ เห็นว่า หลังจากนั้นก็ไม่มีมาราวีอีกนะ เหมือนไม่กล้ามาแล้ว เจอไพลพ่นใส่หน้าทีเดียวไปเลย ไม่แล้วก็ไม่มีเรื่องราวว่ากลับมาคุกคามอะไรอีกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ ยายปอบคนนั้นเน่ยเป็นยังไงแล้วนะเพราะเรื่องราวผ่านมา 21 ปีแล้ว ก็เก็บไว้เป็นความรู้เนาะนะครับ1คือใบหนาด2คือไพล นะครับ ไพลมันก็มีทั้งไพลขาวไพลดำเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เห็นว่าสรรพคุณของไพลดำเนี่ยกันผีได้แรงกว่าไพลขาวอีกนะครับอันนี้ก็บอกไว้เป็นเรื่องราวเป็นความรู้เนาะนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ยังไม่รู้ก็ เก็บไว้เป็นความรู้บอกลูกบอกหลาน ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีนำมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ หลานผม ที่อยู่ในท้องของน้องสะใภ้อ่ะก็คลอดออกมาแข็งแรงปกตินะครับ ชื่อหลานโบ ชื่อโบนะอันนี้ เอ่ยชื่อก่อนนะครับ หลานโบนี่ที่ต้องบอกชื่อเนื่องจากว่ามีประเด็น นะครับ ซึ่งผมจะกล่าวถึงหลานโบเนี่ยใน EP ถัดไปหลังจากนี้นะครับ เพราะว่ามัน โอ้โหมันมีเรื่องยาวแทบจะเป็นซีรีส์เลยนะสำหรับหลานคนนี้ เดี๋ยวท่านจะรู้ว่ามันมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับหลานคนนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังใน EP ถัดไป นะครับ สำหรับ EP นี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน พบกัน EP หน้าสวัสดีครับ